ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อม MacBook หาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น MacBook A หนึ่งสามหกเก้า นะครับผม ตัวนี้อาการของเครื่องก็คือ จอเสื่อมนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะแกะแล้วก็เปลี่ยนจอใหม่ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจอในอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊ก อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เปลี่ยนจอให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวจอเดิมของลูกค้านะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ เป็น MacBook A หนึ่งสามหกเก้า นะครับผม เปลี่ยนจอในเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสนใจนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้าม Big C Extra หาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม นะครับผม ขอบคุณครับ